ครับ พบกับณัฐแทรกเตอร์วังสามหมออุดรธานีครับ วันนี้ครับก็เป็น EP 2 นะครับ เป็นคลิปส่งรถไถไป สปป.ลาวครับ หลังจากเมื่อวานนะครับ เรามาถึงที่หน้าด่านนะครับ แล้วเราข้ามไม่ทันครับ ประมาณบ่าย 3 โมง เรากลัวว่าข้ามไปแล้ว แล้วข้ามกลับมาไม่ทันนะครับ วันนี้นะครับ เราก็เลยออกแต่เช้านะครับ เพื่อจะเดินทางข้ามสะพานมิตรภาพไทยลาวนะครับ แห่งที่ 3 นะครับ ท่าลี่เนาะ วันนี้เราก็เมื่อคืนเราไปนอนที่เชียงคานมา เรามีกลับมานอนที่เชียงคานนะครับ วันนี้ก็รถไถก็อยู่บนรถนะครับ ด้านหลังครับ วันนี้เราจะพาไปชมบรรยากาศภาคจบนะครับ เป็นภาคจบนะครับ ที่เอารถไปส่งถึงมือลูกค้านะครับ ที่ สปป.ลาว แล้วก็ไปดูบรรยากาศการข้ามนะครับ ตรงนี้นะครับ มาช่วงเช้านะครับ บรรยากาศจะดีมากนะครับ ดูสภาพอากาศนะครับ จะมีหมอกนะครับ หมอกเล็กน้อยนะครับ วันนี้เส้นทางก็สวยครับ เป็นเส้นทางเลียบแม่น้ำโขงนะครับ ไปยาวไปจนถึงออกจากแม่น้ำโขงมาแล้วครับ มันก็จะเป็นลำน้ำ เขาเรียกว่าลำน้ำก่ำหรือเปล่า ที่ว่ามันจะข้ามเป็นสะพานข้ามไทยลาวท่าลี่นะครับ ตรงนี้นะครับ ถ้าพูดผิดก็ขออภัยด้วยนะ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็ไปชมบรรยากาศ แล้วก็กำลังนะครับ จะเดินทางเข้าด่านศุลกากรนะครับ สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 3 นะครับ อันนี้ก็จะเป็นรถขนส่งสินค้านะครับ ที่เตรียมส่งออกสินค้านอกประเทศนะครับ ตัวนี้นะครับ ส่วนมากก็จะเป็นรถน้ำมันนะครับ ดูนะครับ โอเค พรมแดนนะครับ นาประสิงนะครับ ตรงนี้นะครับ เข้าด่านเลยครับ นะครับ เราโกอินเตอร์ครับ วันนี้ถึงที่หน้าด่านแล้วนะครับ เป็น EP 2 นะครับ เมื่อวานข้ามไม่ทันนะ โอเคครับ เดี๋ยวขอเวลาทำเรื่องนะครับ ด่านศุลกากรแป๊บหนึ่งนะครับ ตอนนี้เราก็เดินเรื่องนะครับ แฟ้มหนังสือเดินทางนะครับ ผ่านเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็กำลังเตรียมข้ามด่านนะครับ สะพานมิตรภาพแห่งที่ 3 นะครับ เตรียมออกเดินทางครับ วันนี้จะพาสไลด์ออนเราข้ามลาวนะครับ นะครับหนังสือเดินทางนะครับต้องมีนะครับที่เราจะออกนอกประเทศนะครับ ตอนนี้ก็กำลังพาชมบรรยากาศนะครับ เรากำลังข้ามสะพานมิตรภาพแห่งที่3นะครับตัวนี้ก็คนลาวนะครับ คนสปปลาวกำลังเตรียมตัวกลับบ้านกันนะครับ ประเทศไทยนะครับ เปิดให้คนลาวกลับออกทุกวันที่ 15 และวันที่
บ่แม่น
1 ของเดือนเขาบอกอยู่
ซุ่มกักโตเด้นี่ซุ่มมากักโตเด้นี่
ครับพวกกักตัวนะครับ ตรงนี้นะครับ ตอนนี้ก็กำลังเดินทางนะครับ ออกนอกชาติอาณาจักรนะครับ มีหอดโคบอกหุ้มพี่น้อง นะครับ เรากำลังจะข้ามสะพานนะครับ มิตรภาพไทยลาวน้ำเฮือกนะครับ ไทยลาวนะครับไทยนะครับ
อ้าว
เป็นครั้งแรกนะครับ เป็นครั้งแรกนะครับที่ขับรถออกนอกประเทศนะครับ ก็ส่วนมากเราจะ <laughs> ไม่ข้ามเรือ ก็ไปเช่ารถอยู่ฝั่งทางนู้นขับนะครับวันนี้เราก็เป็นครั้งแรกนะครับ ที่เราออกนอกประเทศนะครับเปลี่ยนเล่นน้ำไหนผู้นี่ นะครับ ดูนะครับ ตรงนี้คือ ลำน้ำเฮือกนะครับ ไม่ใช่ลำน้ำโขงนะครับ ตรงนี้นะครับ เราก็ เดินทางเข้าสู่ประเทศลาวนะครับ เป็นที่เรียบร้อย เขาให้เข้าไปทางลูกศรทาง เราก็จะหลงกับทางเราก็จะชิน พอเราข้ามมาลาวปุ๊บนะครับ มันจะมีลูกศรบอกอย่างนี้ครับ ให้เรามาทางนี้นะครับ ให้เราวิ่งเลนนี้นะฮะ แล่นซ้ายแล้วพี่น้องนะครับ ก็คือเข้าสู่สปป.ลาวแบบเต็มรูปแบบนะครับ โอ้เงียบไปละเงียบนี่ได้ไหม
อ่านออกอ่านให้มันออก
ผมเดินทางต่อเนาะ
ไปตามลูกศร
ไปตามลูกศรรถบรรทุกเบิ่งไปครับเบิ่งไป ครับตอนนี้นะสไลด์ออนนะครับก็ได้เดินทางนะครับมาถึงที่สปป.ลาวนะครับแขวงชัยบุรีนะครับเป็นที่เรียบร้อยนะครับตอนนี้ก็จะเป็นที่พื้นที่ของรถบรรทุกแล้วก็จะเป็นด่านศุลกากรนะครับก็สวัสดีนะครับสวัสดีลูกค้าอีกรอบนึงนะครับวันนี้นะครับก็ได้มีโอกาสนะครับสั่งจองรถนะครับจากทีมงานของเรานะครับก็มีอุปสรรคนิดนึงนะครับในการข้ามนะครับก็ไม่ว่ากันนะครับผมก็อยากมานะครับเป็นเคสแรกนะครับเคสแรกที่เราส่งข้ามประเทศโดย ใช้ยานพาหนะนะครับข้ามมานะครับตรงฝั่งนี้นะครับก็ช่วยกันทั้งสองฝ่ายนะครับวันนี้ก็ขอบพระคุณนะครับลูกค้าเป็นอย่างสูงนะครับที่ไว้วางใจนะครับเลือกสั่งจองกับทางร้านของเรานะครับเป็นยังไงบ้างครับรถ สวยไหม
งามงามสวย
ครับผมก็เดี๋ยวทดลองขับเดี๋ยวจะเอารถลงแล้วก็ลองขับอยู่ตรงนี้ก่อนเนาะ ครับตอนนี้ก็เตรียมเดินทางต่อนะครับตอนนี้ก็อยู่ด่านตม.ที่ ประเทศสปป.ลาวนะครับ ก็ หัวหน้าด่านใจดีนะครับ ก็ขอบพระคุณนะครับ ในความกรุณาของทุกท่านนะครับ เป็นอย่างสูงนะครับ ที่ให้ทีมงานขนส่งเรานะครับนำรถนะครับ ไปส่งถึงบ้านลูกค้านะครับ เราก็จะพาไปดูบรรยากาศนะครับ ช่วงโควิดนะครับ ตอนนี้นะครับ ก็เดินทางจะยากหน่อยนะครับ ก็ขอบพระคุณนะครับ FC ทุกท่านนะครับ ที่ติดตามเป็นอย่างสูงนะครับสำหรับลูกค้านะครับ ที่สปป.ลาวนะครับ ต้องการจะซื้อรถมือสองจากทางร้านณัฐแทรกเตอร์นะครับ ก็จะบวกราคาเพิ่มอีก 20,000 บาทนะครับ เพื่อเป็นค่าดำเนินการต่างๆนะครับ ในการข้ามฝั่งมาฝั่งนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ บวกจากราคาของตัวรถนะ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวณัฐจะพาข้ามไปส่งที่บ้านลูกค้ากันนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ตอนนี้ก็อากาศร้อนๆนะครับ 11 โมงกว่านะครับ ถึงบ้านลูกค้าเรียบร้อยนะครับ จัดส่งรถแล้วพี่ลบรถกันก็ได้นะครับ ก็ขอบพระคุณนะครับ เป็นอย่างสูงนะครับ ที่ไว้วางใจเลือกสั่งจองรถจากทีมงานณัฐแทรกเตอร์ของเรานะครับ วันนี้ก็ได้มีโอกาสนะครับ มาส่งที่สปป.ลาวนะครับ แขวงชัยบุรีเนาะเมืองชัยบุรีนะครับ ก็ไม่ไกลจากด่านเท่าไหร่ครับ ก็เลยได้เข้ามาส่งนะครับ ก็อยู่เว้นระยะห่างนะครับ ตามเหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ รถเป็นจังใดบ้างครับรถ
เจ้าก็ถูกใจอยู่เนาะก็ตามที่เบิ่งไว้เนาะก็ดีๆโดยรวมแล้วคือถูกใจเนาะ
ครับขอบคุณ
ก็ขอบใจที่นัดเจ้า
ครับก็มากินเฝอนะครับพลาดไม่ได้เลยนะครับ เฝอเนื้อนะครับ เป็นไงอร่อยไหมครับ เอายังไม่ได้ชิมเนาะ <laughs> ครับ กินเฝอนะครับ อย่าเข้าใจผิดว่าอยู่ฝั่งไทยนะ นี่น้ำปลา Make in Thailand หมดนะครับ ตรงนี้นะครับ เหมือนไทยเปี้ยนะครับ แต่ว่าเรียกเฝอนะครับ ก็จะมีพริกนะครับ แล้วก็ผักอันนี้เอื้อนผักยังครับเนี่ย
อ่า
สะระแหน่
อยู่บนสะระแหน่บ่
สะระแหน่
หอมหอมลาว
อันนี้โหระพาโหระพาด้วยกัน
อยู่บ้านเราเอิ้นละเนาะ
นะครับ หอมลาว <laughs> โอเคครับ ชิมน้ำซุปดูหน่อย ตอนนี้ก็ ลูกค้าพาไปกินเป๋อมาครับไปกินเฝ
เฝอเฝอ
อมาแซ่บแซ่บเป็นน้องถ้วยว่าไง
ถ้วยบักใหญ่
ก็กำลังจะกลับครับก็ให้ลูกค้าซื้อเบียร์เบลาวนะครับ เป็นของขึ้นชื่อนะครับ เอากลับจาก2แพ็คพ่อนะครับ
โอ้ยพ่ออย่าน้อง
มื้อนี้มาเปิดตลาดนะครับ มาเปิดตลาดเจรจาการค้านะครับธุรกิจนะครับ ฟังพี่นะครับ เรียบร้อย นี่แหละครับเขาว่าอยู่ฝั่งนี้เขาสิใส่รถอีแท็กกันส่วนหลายนะครับไถนาเดินตามนะครับ
กันซะเนาะ
ผู้สาวครับเห็นบ่ครับสาวเล่าหัวลั่นรถนี่
อ้ายนี่ตอนเอารถลงไกลๆเดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะ
นะครับ บอซูมให้ บักอาดเบิ้ง ครับเราก็ส่งมอบรถนะครับ ที่สปป.ลาวเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็กราบขอบพระคุณนะครับ ลูกค้าอีกครั้งหนึ่งเป็นอย่างสูงนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ที่กำลังมองหารถแทรกเตอร์มือสองอยู่นะครับ เราก็ทำคลิปจัดส่งให้ดูอย่างนี้แหละ เพื่อเป็นความมั่นใจนะครับ การันตีให้ถึงมือลูกค้านะครับ เรามาจัดส่งเองเลยนะครับ วันนี้ที่สปป.ลาวมาเปิดตลาดครับวันนี้นะครับโกอินเตอร์นะฮะก็กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ลูกค้าท่านใดที่สนใจแทรกเตอร์มือสองก็เบอร์โทรศัพท์เบอร์เก่าเบอร์เดิมครับที่ 091 ครับ 861 1191 ครับ 091 861 1191 นะครับ ตอนนี้เราก็กำลังจะถึงหน้าด่านนะครับสะพานมิตรภาพแห่งที่ 3 นะครับ ตรงนี้ก็ประเทศลาวนะครับ เป็นด่านที่ฝั่งลาวนะครับกำลังเดินทางกลับ ดูนะครับ ก่อนที่เราจะข้ามมาเราก็จะเจอลูกศรตัวนี้นะครับ เพื่อให้สลับเลนนะครับ เมื่อกี้อยู่เลนซ้ายนะครับ ตอนนี้ให้เปลี่ยนเส้นทางนะครับ เข้าสู่ บ้านเรานะครับ ก็นะครับดูนะครับ ครับวนออกมานะครับ วิ่งซ้ายวิ่งขวาครับทีนี้ แมนบ่ล่ะแมน แมนนี่แน่นอน แมนอยู่ <laughs> ลงเอาสนประตูคนครับ <laughs> หลงจังหน่อยครับ เอากลับบ้านเฮาครับวันนี้แล้วนะครับเสร็จภารกิจเรียบร้อยนะครับ วันนี้ นะครับกลับสู่บ๊ายบายครับลูกพี่ นะครับ ตรงนี้เป็นสะพานน้ำเหมืองนะครับ บ้านพี่เมืองน้องครับเขาเรียกนะครับ
ฮอดประเทศไทยละ
เข้าสู่ประเทศไทย ครับประเทศไทย เขตควบคุมศุลกากร ปึ๊บ
บรรทุกไปไสบรรทุกออกพี่
ฮะ
บ่แม่นบรรทุกออกทางนี้ เฮาก็ เออแม่นถูกแล้ว
เขาต้องต่อคิวเข้าไปบ่หรือว่าบ่ต้อง
บ่ต้องอะบ่รู้อะ